ว้าว
แหมมีค่อยๆลงด้วยนะ
เป็นแอปไงครับ เป็นแอปไงครับ
พี่ดาวว่าพี่ป่าไม่กินเนื้อ
กิน
เออ ถ้าบอกว่ามาข้างนี้ก็ได้
แล้วมันแปลกกินตอนแรกปิ๊บไม่รู้เหรอพี่กิน
ปิ๊บมาทีหลังเหมือนกัน
เอาเหรอ
เขาเหลือที่พี่ป่าจะพี่ไป
อ๋อแล้วน้ำเขาออกกดเองดีกว่าลืมลืมลืม
พี่ไอ้นี่ก็ชิ้นใหญ่มากเลยอะปลาหมึก
อืม
นี่กระเทด้วย
ไม่ต้องเอาคนค่ะ ไม่ต้องเอาคน
มันคนมันคนให้นี่เหรอ
ครับน้องเปวันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างคะอิ่มไหม
ยังไม่ได้กินค่ะ
วันนี้มาเลี้ยงส่งน้องเปครับ น้องส่งน้องเป แต่ยังทำงานต่อถึงสามสิบนะ
ค่ะ
ห้ามขาดนะ
สามสิบเอ็ดค่ะ
ห้ามขาดลานะ
ค่ะค่ะ
หัวหัวหน้าหัวหน้าสั่งบอกว่าห้ามขาดห้ามลาน้องเปบอก
ห้ามสายห้ามขาดห้ามลา
ห้ามขาดห้ามลาจนถึงสาม
ให้หนูสาย
จนถึงสามเอ็ด
จนถึงสามเอ็ดพี่ยาบอก
ค่ะ ค่ะ
พี่ปิดพี่ไอ้เพื่อนเพื่อนหาได้มองหน่อยแทงรถไว้บ่ายหน่อย
ไม่มาเก็บ
นู่นไปทางนู้น
อิ่มไหมเฮีย ยังไม่กินเลย
อิ่มบ้ายังไม่กินเลย
ไปได้ดีมีโชคมีชัยแล้วอย่าลืมพี่นะ
อันนี้ถ่ายวิดีโอเหรอ
เออ
เอาได้ดีเอาพี่ติ๊กไปเป็นลูกน้องด้วย
ได้ดีได้ดีอย่าลืมพี่ยงเชียร์นะคะ
ได้ได้ได้ค่ะ
อ่า
น้องปี้ต่อยน้องปี้ ขอกินก่อนนะคะ
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ ดูสภาพ
สลายไหม
ครอบครัวต้องมาเช็ดโต๊ะอ่ะปิ๊บ
อ้าวไม่เอาแล้ว สาหร่าย
ดูสภาพกินอิ่มกันหมดแล้ว
ไม่ต้องเป็นห่วงพี่นะเปย์แล้วก็สาหร่าย
เอาได้น้องพักยกไปกินต่อเลย
ปิ๊บอย่าละเมิดสิทธิ์คน
อยากกินแต่ว่าเดี๋ยว
ไม่ได้ละเมิดขอขอแล้วเฮียขออนุญาตแล้วเนาะอร่อยไหมคะ
มีไอติมไหมอ่ะ
นี่
อร่อยไหมคะ
โอ้
ดูดิ คนเนี้ย กินเป็นคอนโดเลยอ่ะ คนเดียวเลยอ่ะ คนเนี้ย
เนี่ย สร้างภาพ
<laughs> คนนี้เหรอ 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 คนนี้ไปกินเป็นคอนโดเหรอ
เพื่อนจะให้
เอาคนนี้
คนในบ้านเพื่อนทั้งหมดกดสแปมพี่
โอ้โห ไม่ได้ละอ่านเก็บไป
หนูบอกไปแล้วว่ามันร้อน
อร่อยมากเลยร้อน
โหอร่อยมาก
จังหวะ ร้อนมากเลย
โอ้ความรู้สึก ความรู้สึกมัน
อะไรเนี่ย
ความ ความรู้สึกเหมือนยังไม่ได้กินอะไรมาเลย
อ่ะบีบีบีสวยไหมสวยไหมโชว์โชว์โชว์
โหน่ากิน
โอ้ควันขึ้นควันขึ้น
มีควันด้วย
เออมันไส้มันไงไส้มัน
เอาเหรอกินเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
เป็นถั่ว
อร่อย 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 อร่อยครับ